เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องคอม้ายกนะครับผม คอม้าที่เราเห็นอยู่นี้เป็นคอม้าของ เป็น D-Max นะครับ แต่ตัวรถที่ติดตั้งนี้เป็นตัวเชฟครับผม เชฟดูราแม็กนะครับผม นะฮะ เชฟปี 2018 ครับ สามารถใส่กันได้นะครับ ความสูงของคอม้ามีขนาดความสูงจาก standard 7 นิ้วครับ นะครับ จำเป็นจะต้องเป็น 7 นิ้วครับเพื่อนๆมีคำตอบให้วันนี้ครับ เพื่อนๆถามว่าทำไมต้อง 7 นิ้วครับ 5 นิ้วมีไหม6 นิ้วมีไหมครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ครับที่เป็นตัวเป็นมุมบังคับที่ระดับ 7 นิ้วครับ ดุมที่รับลูกปืนครับ ตรงนี้ ครับของเขาจะถูกบังคับอยู่ที่มุมนี้พอดีเลยนะครับ ถ้าขึ้นมาข้างบนนี้รอยเชื่อม ความแน่นหนาของจุดยึดลูกหมากนี้จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นจะแยกกันคนละชิ้น นะฮะส่วนนี้เป็นมุมที่บังคับนะครับ ความหมายของชุดคอม้า 7 นิ้วอยู่ที่ตรงนี้ครับ นะครับคอม้าของเราแฮนด์เมดออฟโรดครับ สินค้าคุณภาพมาตรฐานนะครับ รับประกันถึง 10 ปีครับเพื่อนๆนะฮะ เนื้องานเป็นเหล็กเหนียวนะครับ ตัดแล้วก็พับขึ้นรูปประกอบ ขึ้นเป็นตัว แกนดุมเป็นแกนดุมที่ใช้เหล็กเกรดพิเศษเพื่อที่ รองรับกับดุมลูกปืน ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผม มีความทนทานแข็งแรง นะครับ ขอบคุณครับ